สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม สถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ งานโครงสร้างเพิ่นก็หยุดครับวันนี้ เป็นวันแรงงานครับเพิ่นขอไปใส่เงินครับพี่น้อง เพิ่นเบิกเงินไปเพิ่นก็ไปขอใช้เงิน ในส่วนนี้ก็นิ่งอยู่ครับ รอช่างมาแกะแบบพรุ่งนี้ครับ นี่ครับ ยังนิ่งอยู่ครับ ส่วนนี้ด้านบนจะเป็นชั้นสองครับจะขึ้นชั้นสองต่อไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงหน้าบ้านครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องนอน ห้องหนึ่งครับผม ครับด้านนู้นสุดเลยครับ ท่านที่เข้ามาแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับกดติดตามเอาไว้นะครับผมเรามีคลิปเด็ดๆคลิปดีๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าที่ศรีสะเกษสร้างบ้านครับไปรับสร้างไว้หลายที่ครับ มาให้ชมเรื่อยๆนะครับ เขามาติดตามกันเลยครับเป้าหมายคือหนึ่งแสนซับครับผม ตอนนี้ขาดไม่มากก็มา ตั้งสามหมื่นเองครับ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะครบแสนครับจะได้โล่เงินเนี่ยเขา น้ำแน่พี่น้องเอ่ย งานวันนี้ ทีมงานรถตู้ไม่อยู่นะครับรถตู้ปริศนาก็ไม่ได้จอดนะครับที่นี่ บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ ที่นี่คือ ที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม บ้านพ่อเอกบ้านแม่หน่อยนะครับสร้างโดยทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องสนใจสร้างบ้านโทรได้เลยครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ทักเข้ามาใน เฟซบุ๊ก ได้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับเป็นภาษาไทยนะครับพี่น้อง โลโก้จะสีแดงๆกับสีน้ำเงินสีขาวนั่นแหละครับหลักๆคือสีแดงเป็นหลักครับ ยังจึงครึ่งนะพี่น้อง ครับทีม ทำบ้านตุ๊กตาก็เริ่มมาครับวันนี้เมื่อวานเขาหยุดครับเพราะว่าฝนตกครับงาน งานฉาบนี่ เจอฝนไม่ได้เลยครับนอกจากข้างในจริงๆจริงๆครับที่มีลม แต่หลังนี้มันบ่ได้ครับ พื้นที่จำกัดครับ ทางมันก็เริ่ม ผสมปูนเตรียมฉาบแล้วครับ เราชะแวบชะแวบไปดูสมพงษ์เพิ่นอยู่ไสนอกบาทนี้ โอ้นี่ครับ ตัวนี้ โอ้หลายครับนี่ครับ นี่ครับหนึ่งตัว นี่ครับหนึ่ง ครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ อันนี้จะสมพงษ์มาตัวนี้หน่อยนี่เป็นตัวผู้ครับ นี่ครับ ตัวเมียมันก็ พักผ่อนตามอัธยาศัย ฝนไม่ตกครับก็เลย ไม่ได้ออกไปทางใดกัน ถ้าฝนตกตอนกลางคืนมันมักออกครับ ไปวางไข่ข้างนอก นี่ครับ มาหยาดคนนะนี่ นี่ ครับ แอบอยู่ครับ นี่หนีไปก็ สงสัยได้น้ำใหม่ครับ ตาก็ดูสดชื่น บริเวณโดยรอบครับหญ้าก็เริ่มเขียวครับ ได้น้ำฝนใหม่ครับ เมื่อคืนวานฝนตกลงมาครับที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนะครับ นี่ครับช่างมันก็ผสม ปูนครับเตรียมฉาบนะครับ เคลียร์พื้นที่ เตรียมฉาบนั่นนี่ครับ หลังบ้านน้ำก็เริ่ม แห้งลงครับ แต่ยังเหลือร่องรอยอยู่ว่า มีฝนตกลงมาครับ น่ะ ไม่แห่แห่อยู่แล้วข้างๆนี้ มาทักทายกันเร็ว ไหนมาเร็วมาหาแฟนคลับแล้วหน่อยเร็ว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  มาแล้วเห็นไหม นานนานนานอ้อย ดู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  อืม อืม ดูดูดูครับพี่น้อง ความ ความสนความน่ารักของเพื่อนครับ ยังกินอาหารเม็ดเพื่อนเขาจะ ผสมกับกระถินครับกระถินเพื่อนกินหมดแล้วเช้านี้ มาแล้วครับตัวใหญ่ มาแย่งซีนนิดนึงก็ยังดีอยู่นะ แม่น้อย ส่วนคานนี้ก็เทไว้แล้วครับผม รองาน ต่อต่อไปนะครับเราจะรีวิวให้ชมเป็นระยะระยะนะครับ เข้ามาติดตามได้นะครับกดมา มากดติดตามมาเลยครับ ช่องศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องถ้าจำไม่ได้คือค้นหาได้เลยครับใน YouTube หรือ Facebook ครับ เราจะรีวิวงานไว้ในนี้ครับ วันนี้แดดดีครับพี่น้อง ไม่เป็นอุปสรรคกับเราครับในการทำงาน สร้างยานแต่ฝนเท่านั้นครับ ฝนมานี่ตัวใครตัวมันครับ นี่ครับ ช่างขึ้นประจำการนะครับ ตั้งนั่งร้านรอบแล้วครับ มันก็จะช่วยฉาบผสมปูนแล้วก็จะขึ้นปูน ฉาบครับพี่น้อง ถ้ายังไงเราจะมารีวิวให้ชมอีกครับ ชมบายๆหมดแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับครับเป้าหมายหนึ่งแสนซับยังอีกยาวไกลครับ สนใจสร้างบ้านก็โทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก สามครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบพระคุณครับ